สวย
ต่อข้างหลัง
เราถ่ายยัง
ใส่เลยค่ะ พี่ใส่ยังคะใส่เลย
พอดีนะพระยังไม่ได้ฉันเช้าเดี๋ยวฉันเช้าได้เลยนะที่มาใส่บาตร
ฝาสองฝานะ
นะ
แล้วก็ ฝามาดิพร้อมกัน ฝาลงหน้า
คุณแม่คุณแม่
อ้าวลงมาต้องแล้ว
เดี๋ยวเสร็จแล้ว
เดี๋ยวแป๊บเดียว มารับฟังกันนะโยมนะ
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิชฌตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปัณณรโส ยะถามณิโชติรโส ยะถา
ติโย
วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินาศตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีขายุโกภวะอภิวาทนาสิริสเนจังวุธาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พลัง
ครับแบงค์ได้เข้าไปชม
โอเคครับ4 3 2
ครับผมหลังจากที่เมื่อสักครู่นี้นะครับแบงค์ได้เข้าไปร่วมชมในทางด้านของการลาสิกขาบทนะครับของ ทิดอ๊อฟนะครับตอนนี้นะครับก็ออกมาด้านนอกเพื่อที่จะมาให้ทางด้านของท่านพระอาจารย์นะครับอาบน้ำมนต์เพื่อเป็นสิริมงคลนะครับ
ไม่มีความคิดไม่ปรารถนา อย่าง
ไม่เจอเจอ
ใครบอกแดงขาวนี่
ก็ไหนเนี่ย โอ้ อัดมาตอนนี้ได้ละ
จะกลับแค่ผม
แม่เจอขาไปทานม่วง
เมื่อวานยังใช้เนนนวดอยู่เลยวันนี้ต้องนวดให้เนนแล้ว
ไม่ถ่ายครอบครัวเลยมาใส่ให้ นะคะจะตัดสิน ภาพที่สวยนะ
สวย
แม่ติดใจจะตัดสินดีกว่า จะตัดสินดีกว่า วันนี้เป็นของเรานะ เป็นที่
<laughs>
จะออกประตูเลยนะ ไปกุฏิ สี่คน
ถ่ายที่แล้วเหรอ?